บรรยากาศหลังฝนตกครับ บรรยากาศหลังฝนตก <laughs> นะครับ นี่สวนหย่อมนะครับ สวนหย่อม น้ำก็ยังท่วม <laughs> โอ้ย สวนหย่อมน้ำก็ยังท่วมครับท่านผู้ชม แฉะไปหมดเลยครับ แฉะไปหมดเลย เดี๋ยวไปดู ซอยร้อยสิบนะครับ รามคำแหงร้อยสิบหมู่บ้านสมกรว่า น้ำจะท่วมไหม อันนี้ตอนนี้นะอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ซอยยี่สิบแปด เดี๋ยวไปดูซอยร้อยสิบครับว่าจะท่วมไหม ไปตามกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน <laughs> ที่นี่กรุงเทพมหานครครับ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรพีรจิตครับ รามคำแหงร้อยสิบครับ เขตสะพานสูงครับผม <laughs> เช้าวันอังคารครับ น้ำท่วม สภาพอากาศครับครึ้มไปหมดแล้วครับวันนี้ เพื่อนๆที่ขับขี่รถเดินทางก็ ขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับ ฝนตกครับเช้านี้ รามคำแหงร้อยสิบครับ <coughs> หมู่บ้านสัมมากร ดูนะครับ โอ้ ตกตั้งแต่ตีสามกว่าแล้วครับผม นี่แหละครับ หน้าฝนนึกว่าจะหมดแล้วไม่หมด <laughs> มอไซค์มาลำบากนิดนึงนะครับ นี่ผมจะขับวินยังไงครับเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูครับ รถเก๋งโหลดๆนี่ ไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย เป็นระยะทางยาวนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงครับสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชาแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่นี่ประเทศไทยครับ <laughs> กรุงเทพมหานครครับเขตสะพานสูง รามคำแหงร้อยสิบครับ หนักเลยครับ หนักเลยครับหนักเลย รถลูกบ้านนี่ในหมู่บ้านนี่ ออกไม่ได้นะครับรถเก๋ง <laughs> โหลดโหลด ดูครับสภาพ เช้าวันอังคารครับ ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีสองพันยี่สิบครับ อัมพรมารายงานสภาพอากาศ <laughs> ขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ให้กำลังใจกันไปนานๆครับเพื่อนใหม่ยินดีต้อนรับนะครับช่องอัมพรพินจิตไว้มากินกาแฟกันได้ครับ แล้วผมจะขับวินยังไงล่ะครับผมเนี่ย ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าที่กดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ดูครับสภาพอากาศ น้ำท่วมครับหมู่บ้านสัมมากร ดูครับสภาพ นี่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ท่วมเยอะมาก เดี๋ยวไปตามกันต่อครับร้านกาแฟจะเป็นไงมั่ง ไปตามกันต่อครับ ขนาดใกล้ทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบหมู่บ้านนะครับเนี่ย ยังท่วมอะครับ <coughs> ทะเลสาบในหมู่บ้านครับ ดูครับ อากาศก็ ครึ้มทั้งทั้งวันนะครับวันนี้ ดูท่าแล้วน่าจะไม่หยุดนะครับ รถลาก็เยอะครับในหมู่บ้าน วันนี้การจราจรน่าจะติดขัดอีกวันหนึ่งอะครับผม ดูท่าแล้วไม่น่าจะรอดนะครับ อากาศแบบนี้ แค่ครึ้มๆมานี่ก็ติดแล้วครับรถ ยิ่งถ้าเจอแบบนี้ก็โอ้โห คนทำงานประจำนี่ก็จะลำบากนิดนึงครับเดินทาง ให้ดูบรรยากาศครับ กรุงเทพมหานครเขตสะพานสูงครับเช้านี้วันอังคารที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีสองพันยี่สิบ พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ นี่แหละครับบ้านเราครับกรุงเทพมหานครครับ เป็นอย่างนี้แหละครับพี่ <laughs> อากาศวันนี้ครับ สดชื่นครับ แต่ว่าค้าขายคงจะ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะวันนี้ แล้วผมจะขับวินได้เท่าไหร่ล่ะครับวันนี้ ดูนะเพื่อนๆดูบรรยากาศครับ ดูดีครับ บรรยากาศก็โอ้ยดูสิครับ ครึ้มทั้งวันครับ ลุยต่อครับ ไปครับเพื่อนๆ <coughs> ฝนตก หลบฝน ใต้ต้นไม้ โอ้ย เช้านี้ น้ำท่วมครับ จะได้คนละกี่บาทวะเนี่ยขับวินมอไซค์เนี่ย โอ้ย สู้ๆครับ สู้ๆลุย กรุงเทพมหานครครับ ฝนตกน้ำท่วมหมู่บ้าน เต็มเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับ แต่ว่า เต็ม น้ำเต็ม ผู้โดยสารเงียบ ใครจะมาขึ้นรถล่ะครับ ดูครับ กรุงเทพมหานครครับ <laughs> โอ้ย ลุยครับลุยลุยลุย ลุยครับ ยังไงก็ลุย ไปครับไปตามต่อ ว่าจะเป็นยังไงมั่ง <laughs> บรรยากาศตอนเช้าครับ ในหมู่บ้าน ฝนตกน้ำท่วม เมื่อสักครู่ขับรถไปส่งแกงให้เจ๊ เรียบร้อยแล้วไปขับวินต่อแล้วจะมีผู้โดยสารไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย น้ำท่วมครับน้ำท่วม น้ำท่วม ดีกว่าฝนแรงบ่ใครว่า <laughs> ดูสิครับ รามคำแหงร้อยสิบสองหมู่บ้านสัมมากร ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาผู้รับเหมา เต็มที่ครับวันนี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพร วันนี้ให้ดูบรรยากาศ ฝนตก โอ้ยขับวินไม่รู้จะได้กี่บาทวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ